ลุ้นกันใจหายใจคว่ำครับคู่ที่ผ่านมาครับ เช็คครับเช็คเนื้อเช็คตัวเรียบร้อย ดีกรีแชมป์ในกรมราชทัณฑ์นะครับสำหรับทางด้านพี่ฉุยใต้ครับ ก็เลยถูกหยิบยกให้เป็นเต็งหนึ่งครับ เอาครับ ใหญ่เนี่ยก็อยู่ที่ทางเสือดุสิตแล้วครับ
มีเข่าในแทงแรงทีเดียวครับเสือดุสิต ขยับเดินเข้าหาครับฉุยใต้เล่นจังหวะฝีมือ ดูรูปร่างเนื้อตัวก็ฉุยใต้จะ แกร่งกว่านะครับ
จังหวะฝีมือแน่นอนครับอยู่ที่ทางฝั่งของ ฉุยใต้แน่นอนครับ แต่ก็อาจจะเหมือนคู่ที่ผ่านมาแหละครับตัวเล็กเนี่ยจังหวะฝีมือดีครับแต่ตัวใหญ่เนี่ยได้เรื่องแรงพละกำลังครับ ขยับเข้าไปครับแหมเตะหลุดครับจังหวะนี้
เอาละครับดูวงในครั้งแรกเสือดุสิตตี ตีขวาครับหนาวแล้วครับแม่อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับฉุยใต้ ตามฟอร์มเหนือกว่าก็จริงครับแต่ว่าถ้าไม่ออกนี่ก็แพ้ได้นะครับ
อย่างที่
ยังไม่ได้ออกอะไรให้เห็นนะครับฉุยใต้
อย่างที่เห็นตั้งแต่ไฟแรกนะครับพี่ฉุยใต้เนี่ยคือแกไปเจอมวยตัวใหญ่อย่างพี่ปุ้มเนี่ยเกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะครับ
อืม
วันนี้นี่ก็เจอตัวใหญ่เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะอย่างที่พี่พิเชษบอกครับใจเย็นไม่ได้ครับบนเวที
อืม พอมีแค่สามยกนะครับ ยกแรกนี่เอาแข้งขวาได้อยู่ครับ แหมแข้งขวาดอกนี้เต็มเต็มครับ ต้องออกนะครับอาวุธ
ดูยังถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอยู่ครับ จองซ้ายไปครับเตะซ้ายครับอาวุธยาวๆของเสือดุสิต
เป็นเกมชิงจังหวะครับตอนนี้ครับ ฉุยใต้ก็เหมือนจะไม่ได้เร่งอะไรมากมายครับค่อยๆเบียดเข้าไป นะครับส่วนเสือดุสิต แข้งซ้ายรอหวดครับ ยังไงดีฮะขยับขยับขยับ ขยับเตะซ้ายครับเกี่ยวเกี่ยวเตะแล้วโหนด้วยครับนี่ อ่าจังหวะนี้แกได้สวยเลยครับ อ่าเอาแล้วครับฉุยใต้โดนแล้วต้องเอาคืนบ้างครับเตะขวายังติดบัง
อย่าลืมนะครับว่ามีแค่สามยกนะครับถ้ายกแรกแพ้นี่อีกสองยกนี่ต้องชนะเลยนะครับ พอยกหนึ่งก็ได้แข้งขวามาหนึ่งดอก เสือดุสิตแบบวันนี้มาชกในเกมรับครับ ทำให้ฉุยใต้ต้องขยับเดินอ่าแหมมีสปริงเชือกนิดนึง
ดูครับวนครับพลิ้วครับไม่เป็นเป้านิ่งครับเตะหลุดอีกครับ วางแผนมาแบบนี้ครับ บังได้
โอ้โหนี่ครับโอ้จังหวะนี้ทำได้สวยเลยครับ มาเอาพยายามตีเข่าคืนครับวงในขึ้นคอเสียบเข่า เด้งตีครับแม่รับแข้งซะเยอะขอเอาคืนหน่อยครับขอเอาคืนหน่อยหมดยกซะก่อนครับ เอาพักกันคู่เดียว
ดูกันครับยกนี้อย่างไรครับยกสองแข้งขวามาแล้วครับยกนี้ไม่เดินช้าเหมือนยกที่ผ่านมาครับเดินเร็วขึ้นครับฉุยใต้ครับ พยายามที่จะเตะสกัดครับเสือดุสิตครับ โยกหลอกครับโอ้วันนี้กำลังใจดีครับภรรยากับลูกมาด้วยครับ โยกหาจังหวะยังไงดีครับ แข้งขวามาซ้ายคืนขวามาซ้ายคืน
แข้งขวา คือเตะได้หนักนะแต่ว่าเสือยังยกบังทันอยู่ครับไม่ยอมให้เตะง่ายๆครับขอบังไปก่อนครับเอาแล้วครับวงในครับขึ้นคอ <coughs> ผมตีครับ พยายามขวางหน้าไว้ครับเสือขวางสู้ครับ แม่ไม่ยอมอยู่แล้วครับโอ้โหเจอเข่าของ ทางด้านฉุยใต้ครับ ดันไปดันไปดันไปเอาต่อยทีนึงครับแม่มัวแต่ดันมัวแต่กันครับโดนหมัดซะก่อนครับ
อืม ฉุยใต้บูแล้วครับ จากเกมรับมาเป็นฝ่ายรุก ขวาขึ้นหรือเปล่าไม่ได้ครับวันนี้ เสือดุสิตก็มาแปลกนะครับมาชกในเกมรับครับมั่นใจครับไม่ปะทะด้วยแล้วอ่ะคอยบังไว้ แม่วันนี้วางแผนละเอียดมาเนียนเลยครับเสือดุสิต ฉุยใต้ขยับเดิน
บีบครับ บีบให้ทางด้านพี่ฉุยใต้เดินเข้าหาครับ เอาครับขวางขวางกอดเอาไว้ใครตีใครครับพยายามที่จะโก่งมาตีครับเอาตีได้ครับฉุยใต้ตีอีกทีครับตีเนี่ยไปที่สีข้างของเสือดุสิต
ดูเหมือนวงในดูแข็งแรงครับ ฉุยใต้ครับลูกล็อกลูกมัดเด้งตีนี่ถือว่าชัดเจนครับวงในแต่วงนอกเนี่ยแข้งซ้ายของเอ็มก็รอรอจังหวะหวดเหมือนกันครับ มาถีบทำลายจังหวะครับค่อยๆบดเข้าไป ค่อยๆหาจังหวะขยับเข้าไปครับเอาหลุดครับ จังหวะสองของเสือยังไม่มาครับ มีไหมมีไหมเอาซ้ายมาครับเอาขวาคืนมาคนละหมัดครับ
เกมบีบให้ฉุยใต้ต้องเดินครับ วงในล็อกในไว้ <laughs> ตอนนี้ เกมมันคู่ขี้สูสีจริงๆนะครับ ได้กันคนละอย่าง
ดูแล้วอึดอัดด้วยกันทั้งคู่ครับ จังหวะนี้นี่
<laughs> ต้องเอาออกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเชือกก็จะไปสะบัด ดูกันต่อแข้งขวามาเลยครับ
มาครับซ้ายครับนี่ครับตั้งรับแข้งซ้ายครับรอจังหวะอยู่แล้วครับ เสือดุสิต ขยับเข้ามาครับเปิดเกม ทีมนำไปก่อนแข้งขวาโอ้โหตวัดสวยครับเกี่ยวล่างเกี่ยวแล้วโอ้ยังไงครับไม่ล้มด้วยครับโอ้
โอ้โหแกหมายก้านคอครับ แข้งขวาของฉุยใต้ครับ อ่า ค่อยๆเบียดเข้าไปต่อยด้วยความ ใจเย็นมากครับวันนี้ฉุยใต้ครับแล้วออกเน้นๆครับ แข้งขวาเปิ้ลไปสองแข้งครับ อืม อ้าวยังไงดีครับเสือดุสิตว้าหมดยกที่สองครับ
ที่ กาลครั้งหนึ่งไฟที่ต้องบอกว่าขยันซ้อมมากนะครับ คือลงลงลงเรื่องของโลกโซเชียลอะไรพวกนี้มีแต่การฟิตซ้อมอย่างเดียวเลย นะครับ ผิดกับทางพี่เสือที่อาจจะมีภารกิจอื่นนะครับ ไลฟ์ส่งไลฟ์สดบ้างครับขายของขายของก็ว่ากันไปเอ้ามาดูกันยกสุดท้ายครับ ยกที่สามครับ
มาดูยกนี้ครับเสือต้องเดินบ้างแล้วครับแม่ดูสองยกที่ผ่านมาอาจจะเตาตั้งรับเยอะไปหน่อย มีเหลี่ยมครับอ่า ยกนี้ฉุยไม่เดินแล้วครับ ดักแทงครับ แม่ดูเหมือนว่าตอนนี้นี่ ทั้งคู่ จะคุมคุมครับฉุยนี่ไม่เดินอยู่แล้วครับส่วนเสือนี่ยังไงดีครับ เดินไม่เดินครับ
อืม ดูว่าแม่ฉุยใต้ดูว่า
คือเหมือนจะไม่อยากออกอาวุธกันแล้วครับไม่อยากทำกันแล้วครับ
<laughs> แต่เราก็ไม่รู้คะแนนนะครับว่าฉุยใต้นั้นเหนือกว่าหรือเปล่านะครับ
อืม ครับผม
แต่จากที่ดูสัมภาษณ์เมื่อช่วงหมดยกนี่ภรรยาของพี่เสือดุสิตบอกว่ายังมีอาการบาดเจ็บจากไฟที่แล้วอยู่นะครับ
อ๋อโอ้โหถือว่าสู้ด้วยหัวใจจริงๆครับไฟนี้ นี่ฮะ ช่วงยกสุดท้ายครับ ก็เข้าไปกอดครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่ชิงชนะเลิศนะครับ มวยรอบกลางครั้งหนึ่งไฟบายสิงห์มาวินนะครับก็จะชกกันวันที่เจ็ดมีนาคมที่นี่แหละครับที่สนามมวยเวที Rajadamnern ครับแล้วก็แน่นอนว่ามีคู่ประกอบรายการที่เป็นมวยไทยห้ายกอีกเจ็ดคู่นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามว่าคู่มวยห้ายกเนี่ยจะมีใครบ้างนะครับ
อืม แต่ดูตรงนี้ก่อนครับผู้ที่จะตามไปเข้าชิงชนะเลิศกับ พี่เอ็มพาราไดซ์ครับตอนนี้ยืนรออยู่แล้วหนึ่งคนครับ อีกหนึ่งคนจะเป็นใครครับ ปีกองเชิดครับ
<laughs> ก็เป็นเกมที่ ถ้อยทีถ้อยอาศัยนะครับ ยกสุดท้ายแล้ว
นะก็คงจะรู้สภาพตัวเองนะครับ ว่ายังไงดีครับตอนนี้ก็ไม่อยากจะทำกันแล้วครับ สำหรับผลมวยคู่ที่ผ่านมานะครับคู่แรกก็คือยิ้มสยามสโชคมีชัยครับพลิกแพ้คะแนนอภิเดชน้ำดื่มมีเจ็ดเจ็ดนะครับเพชรมาวินสิงห์มาวินแพ้คะแนนเพชรสยามจอพัทยาครับเพชรสยามคว้าแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์เวที Rajadamnern ไปครอง เพชรเก้าล้านสิงห์มาวินครับแพ้ทีเกิลน็อกเอาท์คัมแบ็กทีเคยุทธนาในยกที่สามครับอิทธิพลสิงห์มาวินหรือว่าอิทธิพล ที บี เอ็ม ยิมครับเอาชนะคะแนนสิงห์อุดรออุดอุดร แล้วก็เพชรแสนแสบสจต้งปาจีนครับชนะคะแนนยอดพลันชัยครับคว้าแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เวที Rajadamnern ไปครองครับแล้วก็คู่เอกครับลุงแสงตะวันสอภาราชครับแพ้น็อก ยกสองเทพบุตรเพชรเกียรติเพชรนะครับแล้วก็ที่คู่ที่ผ่านมานะครับ มวยรอบการละครั้งหนึ่งไฟรอบตัดเชือกครับสวายใจร้ายครับแพ้คะแนนเอ็มพาราไดซ์ไปอย่างสนุกดูเดือดสองต่อหนึ่งเสียง
อืม
นะครับเอ็มก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศนะครับ อ่ะส่วนคู่ที่สอง กำลังจะจบลงแล้วครับ
เอาครับ อีกไม่กี่อึดใจไม่กี่วินาทีครับหมดยกสุดท้ายครับ เป็นอีกหนึ่งภาพที่สวยงามครับ เป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นน้องกันอยู่แล้วครับแล้วก็มาสู้กันเพื่อต้องบอกว่าการกุศลล้วนๆครับ เอาครับ นี่ครับขอโทษขอโพยกันครับ เสือดุสิตกับ ฉุยใต้ครับ
ผลการให้คะแนนสามท่านนะครับกรรมการสุวิทย์กาลีชิตนะครับให้แดงยี่สิบเก้าน้ำเงินยี่สิบแปดนะครับกรรมการศาสตราสุภาสายนะครับให้แดงยี่สิบเก้าแล้วก็น้ำเงินยี่สิบแปด ท่านสุดท้ายครับกรรมการชยุทธขำนเรศครับให้แดงยี่สิบเก้าแล้วก็น้ำเงินยี่สิบแปดนะครับเป็นอันว่า
ลำดับต่อไปนะขอเชิญเสี่ยแบงค์สงขลานะผมมอบรางวัลให้กับนักมวยทั้งสองคนนะครับ
ฉุยใต้ครับ เป็นฝ่ายเอาชนะ
นี่นะเสี่ยแบงค์สงขลานะครับผมมอบรางวัล สี่หมื่น บาทนะครับให้กับนักมวย เสือดุสิต
อ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันนะครับ
รับรางวัลนะ
ผู้ชนะรวมไปถึงผู้แพ้นะครับแล้วก็เรียนเชิญเสี่ยหนึ่งสิงห์มาวินครับโปรโมเตอร์รายการกาลครั้งหนึ่งไฟต์
ครับผม
by สิงห์มาวินครับขึ้นบนเวทีรวมไปถึงพี่เอ็มพาราไดซ์ด้วยนะครับพี่เอ็มพาราไดซ์
อ่า อ่านี่นะ มอบอีก สี่หมื่น บาทให้กับพี่ฉุยใต้นะครับ